ร้านกระรอกป้ายะ มีไซส์สวยเยอะอยู่นะเนี่ยวันนี้
อืมอันนี้ดงไหมคะเนี่ย
ดงมีดง นี่ก็ดงไซส์ใหญ่
อือหือ สวัสดีค่ะ
อ้าวใส่กระดิ่งปลอกคอด้วยแสดงว่าเลี้ยงไว้ทำเชื่อง โอ้วันนี้สีสวยพี่หนัน
อืม
อันนี้ก็น่าจะดงเกาะทองนะ
อ่า
สีสวยเลย
ที่ไหนต้องถามแม่ค้า
สีสดแบบนี้ไม่รู้ว่าปลาจีนหรือเปล่านะ แม่ค้าไม่อยู่
นี่
อ๋อพี่เขาอยู่แทน พี่ลูกป้อนตัวนี้ใช่เกาะทองปลาจีนไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่เนาะราคาขายที่นี่เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้แกไปไหน
อ๋อแม่ค้าไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องรอถามปายะนะ
ใช่
มีกี่ไซส์คะตอนนี้
มีหลายไซส์มีทุกไซส์
อ๋อเกาะทองปลาจีนมีหลายไซส์นะครับเดี๋ยวต้องรอป้ายะแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ป้ายะเดินไปไหนนะ
อ๋ออันนี้ก็ใช่หรือเปล่าคะ
อันนี้คือ อันนี้ เอ๊ะ สวนหรือเปล่าหรือดงน่าจะดงน่าจะดง
หางมันเหมือนดงนะคะ
ว่าดงเข้าเยอะแฮะ อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นเทาขาว
อ่าเผือก
มีเผือกกับเทาขาว
ใช่เผือกกระเทาขาว
อ๋อมีเผือกกับเทาขาวอยู่ในตะกร้าด้วย อาจจะต้องกลับมาอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยปายะไม่อยู่
ใช่ <laughs> เกาะดีนะคะ นิ่งดีนะ
ติดมือดี
ติดมือดี
อ๋อมีแดงอีกหนึ่งตัว
ใช่ แดงคู่
ตัวผู้
แดงตัวผู้
นี่สวนแบบติดมือง่ายๆเนี่ยเต็มเลย
อืม ขายเจ้าของร้านด้วย
พี่โอมีตัวอย่างเทาท้องขาวที่เป็นเทาเข้มๆไหมครับ
ตัวใหญ่
เป็นไหมครับหมายถึงตัวหลังเข้มๆหลังดำหลังเข้มๆเลยอ๋อไม่มีเนาะ
ๆอ๋อหลังด
ส่วนใหญ่จะมาเป็นเทาขาว อ๋อส่งไปแล้ว อ๋อพี่เขาว่านานๆจะมีมาทีนะครับที่เป็นหลังดำเข้มๆนะครับ ช่วงนี้ที่มาจะเป็นแบบ เทาอ่อนๆหรือไม่ก็เป็นเทาขาวนะครับ ที่เป็นหลังดำเข้มๆไม่มีนะฮะวันนี้ ติดมือพี่โอจังเลยอะ
ำอืม
<laughs> แดงก็สวยเนาะอันนี้คือพี่หนันเลือกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสี่ตัวนี้พี่หนันเอาไปแล้ว อันนี้พี่หนันกำลังเลือกสวน
ตัวเมียแดง
ไซส์ที่เหมาะสมกับมือใหม่เลยนะครับไซส์เนี่ยเรียกว่าไซส์สวย
ตัวเท่าไหร่บ้างครับ
นี่นะครับกระรอกดงปลาจีนนะครับมีลูกค้าถามหาหลายท่านนะครับความแตกต่างของดงนะตัวนี้ป้ายาขายหน้าร้านอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
เท่าไหร่
ตัวเนี้ย
ประมาณ 4,500 ค่ะ
4,500 นะดงปลาจีนนะครับขออนุญาตดูอีกทีพี่ความแตกต่างนะครับเกาะทองนะครับ ดูเกาะเขานะครับ ก็มีลูกค้าทักมาถามเยอะนะครับถามถึงเรื่องดงนะครับ นี่คือดงปลาจีนนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูดงอันนี้ดงเขาเรียกดงอะไรนะฮะ
อันนี้ตรงธรรมดา
ลงธรรมดาตรงกลาง
ดงธรรมดาดงการใช่ไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยความแตกต่างนะ
ตรงกลางก็จะถูกหน่อย
ดงการป้ายะขายเท่าไหร่ครับ
ขายหน้าร้านอยู่ไม่กี่บาทที่400 กว่าบาท
400 กว่าบาทโอ้โห
ใช้สวย
ดงการ400 กว่าบาทเนี่ยความแตกต่างนะครับ โอ้แต่ถ้าเทียบสีเมื่อกี้เนาะพี่เขาต้องรีบเก็บไว้นะเพราะว่า มีราคา <laughs> ต้องเก็บใส่ถุงไว้นะเนี่ยความแตกต่างนะครับ สีดงการนะครับกับดงปลาจีนนะ มีลูกค้าทักมาหลายท่านนะครับถามเรื่องดงปลาจีนมาหรือยังนะครับมาแล้วนะครับเนี่ยป้าเก็บไว้ 4,500 แต่ส่วนเมื่อกี้ไซส์เล็ก ที่ผมถามมาที่อยู่ตรงเนี้ยป้ากำลังให้อาหารนะครับ ไซส์สวยนะ
ไอ้สวยตัวผู้
ตัวผู้อ๋อ
อันนี้หุ่นใหญ่
หุ่นใหญ่อยู่สระบุรี
มาดูอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ตัวผู้เหมือนกันไซส์รองมา
ตัวผู้เหมือนกัน เล็กกว่าเมื่อกี้นิดนึง ไซส์รองสวย
ไซส์
ได้ทั้งสองตัว
ลูกค้าเขาหาเผือกตัวเมีย ในถุงนี้มีเผือกตัวเมียไหมคะ
ตัวเมียมี
อ๋ออยู่ในถุงนี่กว่าโอ้มีสองถุงนี่ อ๋อข้างนอกอะตัวผู้หมดเลยใช่ไหม
อันนั้นเราขายส่งไว้ให้ลูกค้าซื้อ
อ๋อที่อยู่ข้างนอกเป็นตัวผู้หมดเลย
ทิ้งเลยใช่ไหม
ตัวนี้ก็สวยนะ
ทิ้งเลย นี่ก็ไม่ต้องแช่เลยใช่ไหม
ป้ายะขายหน้าร้านเท่าไหร่ครับสีเผือก
สีเผือกขายหน้าร้านอยู่900ค่ะ
900อ๋อ
ทิ้งเลย อันนั้นเราใส่
นี่ดงปลาจีนไซส์เล็กเมื่อกี้นะครับที่มาดูนี้นี่คือหน้าร้านเท่าไหร่นะป้ายะ
หน้าร้านอยู่ขายอยู่ 1,500 ค่ะ
1,500 ดงปลาจีนไซส์เล็กยังไม่ลืมตานะย้ำไซส์นะ
ฮะ
ไซส์ยังไม่ลืมตานะครับ
แต่ว่าสีเขาจะสด
สีสวยครับเกาะทองนะอยู่ 1,500 บาท ย้ำอีกครั้งไซส์ไม่ลืมตานะครับ 1,500 บาทแต่ไซส์สวยเมื่อกี้ 4,500 คือไซส์ติดมือโอ้สีอย่างสวยเลยไซส์ตัวเมื่อกี้ มีถ้าหลุดจากไซส์นี้มีไซส์สวย ใหญ่กว่านี้นิดนึงไหม
มันมีพี่แต่ว่าสีมันยังไม่ชัดยังไม่ออกขาย
อ๋อสีไม่เด่นเท่าตัวนี้
ใช่ค่ะ
ตัวใหญ่กว่านี้แต่สีไม่เด่นเท่าตัวนี้นะครับ
มีแต่มันไม่ชัด สีไม่ชัด
ตัวนี้สีเด่นหน่อย พี่หนันถ่ายให้ลูกค้านะครับ มีคนถามหาเยอะพอควรเลยนะครับสำหรับดงเกาะทองปลาจีนนะฮะ พี่หนันขอดูดงปลาจีนอีกรอบนะครับ ขายให้ลูกค้าเหรอ
อันนี้ไซส์2 เดือนค่ะ
ไซส์2 เดือน
ใช่ อาจจะต้องใส่โซ่เนาะเพราะว่า
ต้องใส่โซ่แบบเนี้ยใส่โซ่แบบเนี้ย
ตัดเล็บด้วยเล็บไม่ได้ตัด
เนี่ยครับ
ตัดผมนิ่มนะพี่ลองจับดูนะ
ไซส์2 เดือนนะครับ
มันนิ่ม
สีสุดยอดมากเลยดงปลาจีน
ใช่สีเขาจะ
ปากเลยตั้งแต่หน้ายันโคนหาง
อือหือ
ทองหมด ใต้ท้องก็ทอง
มาต่อกันที่ร้านพี่ชายนะครับ พี่ชายพูดดักเลยบอกว่าอย่าบอกนะเมากระลอกดง
ใช่เพราะพี่ชายขายหมดแล้ว
<laughs> จริงอ่ะอ๋อขายหมดแล้วเหรอ
อืม
ต้นเดือนเนาะ
ขายดีเลยพี่ขาย
โอ้พี่ชายดักคอก่อนเลยอย่าบอกนะเมากระลอกดง <laughs> โอ้อันนี้ดงอะไรพี่
ใส่ เกาะทองครับ
เกาะทองของที่
อุทัย
อุทัยอ๋ออุทัยเหลืองขนาดนี้ก็มีเนาะ
ใช่ เกาะทองตั้งแต่เล็กเลย
เกาะทองเหลืองแต่เล็กเลยอุทัย ตัวนี้ราคาขายหน้าร้านเท่าไหร่พี่
ครับตัวละ500ครับ
ตัวละ500อ๋ออุทัยไม่แพงเนาะ
ก็ถือว่าจะยังไม่แพงอยู่ในช่วงนี้ครับแต่ต้องรอช่วงที่มันแบบ fever จัดๆก่อน
อ๋อแสดงว่าจะมีช่วงราคาขึ้น
ใช่ครับช่วงที่ราคาลงสิ
อ๋อช่วงที่ราคาลง
ราคาจะถูกกว่านี้
อ๋อมีลงกว่านี้อีก
มี
อ๋อ แล้วถ้าปลาจีนล่ะพี่
จีนเหรอ
ปลาจีนพอจะมีของไหมของร้านพี่
ปลาจีนคิดว่าไม่น่ามีครับผมไม่ได้ทำปลาจีน
อ๋อพี่ชายไม่ได้ลงปลาจีนเนาะไม่น่าจะมีของร้านพี่ชายนะครับปลาจีน
ถ้ามีเหลืองเหลืองทองก็จะเป็นไซส์แบบทีนึงประมาณ
อ๋อนี่อันนี้ก็คือ
โอ้สวย
อุทัยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ก็คืออุทัยที่ว่าเป็นสีค่อนข้างดีนะครับของร้านพี่ชาย ราคายังไงพี่ตัวนี้ที่พี่ขายเนี่ย
ตัวนี้ตัวละ1,000เดียวครับ
ตัวละ1,000โอ้โห
อืม
ราคาใช้ได้เลยนะราคาโอเคเลยนะครับ
ราคาน่าฟังเลยยอม
ราคาน่าฟังมากตัวละ 1,000 บาทนะร้านพี่ชาย
สีสวยนะคะเหลือง
ดงเกาะทองอุทัยนะครับ
เชื่องติดมืออายุประมาณกี่เดือนคะพี่ชาย
ไซส์นี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้2 เดือนครึ่งไม่เกิน3 เดือนครับ
2 เดือนครึ่งไม่เกิน3 เดือน เฮ้ยอันนี้สวยพี่หนันราคาได้เลยนะ ราคา 1,000 บาทนะครับพี่ชายขายอยู่หน้าร้าน 1,000 บาทดงเกาะทองอุทัยนะฮะ
สำหรับคนที่เลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จสักทีไซส์นี้ตอบโจทย์มาก
อ๋อ <laughs> พี่ชายบอกว่าสำหรับคนที่เลี้ยงไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับพี่ชายเลี้ยงให้แล้ว
ใช่
คือรอดแน่ใช่ไหมพี่ อย่างนี้เปอร์เซ็นต์รอดสูงเลย
ครับถ้าเลี้ยงไซส์นี้แล้วไม่รอดคิดว่าไม่ควรไปหาอะไรเลี้ยงอีกแล้วครับ
<laughs> พี่ชายบอกว่าถ้าเลี้ยงไซส์นี้ไม่รอดไม่น่าหาไซส์อื่นเลี้ยงอีกแล้วนะครับพี่ชายบอก
ติดมือเรานะ
เนี่ยพี่ชายเลี้ยงให้แล้วนะ 1,000 บาทดงเกาะทองเนี่ย
แยกมันเลย
พี่ชายบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงไซส์เล็กยังไงก็ไม่รอดนะครับ ตัวนี้พี่ชายทำมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะ จับเล่นได้เลยเชื่องเชื่องเกาะสวยด้วย
ผู้เมีย
ผู้เมียครับ
พี่หนันถามถึงเพศอ๋ออันนี้เป็นผู้ เมื่อกี้ตัวนี้ผู้
ผู้เมีย
ตัวนี้ผู้
อันนี้ตัวเมีย
ตัวนั้นเมีย อ๋อเป็นคู่ผู้เมียพอดีเลย
โอ้เป็นคู่พอดีเลย
พี่ชายถามหน่อยถ้าเราเลี้ยงอย่างเงี้ยเราเพาะได้ไหม
สามารถเพาะพันธุ์ได้ครับแต่ว่ามันต้องมีการจัดระบบนิเวศให้สมจริงกับธรรมชาติ
อ๋อ เพาะพันธุ์ได้แต่ต้องจัดกรงและระบบนิเวศให้อิงธรรมชาติมากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืม
ถ้ามีอะไรไปเป็นสิ่งรบเร้ารบกวนมัน
รบกวนนิดนึงปุ๊บจัดการลูกทิ้งเลย
อ่า
ไม่ได้ลูกเลย มีแมวมีอะไรวิ่งผ่านไม่ได้เลย
ใช่ครับถ้ามันก่อกวนมันไม่ค่อยติดลูกมันจะเครียด
จบเลย มันจะเครียดเนาะ
ตัวนะให้กินเลยนะ
ส่วนเรื่องสีอื่นมีแน่นอนนะครับ เทาท้องขาว แดงท้องขาว สวน ขาดอย่างเดียวกระแต
ครับกระแตเดือนหน้าเดือนนี้แหละมีนานี่แหละ
กระแต เดือนนะ อ๋อเดือนนี้มีนาจะเข้าอ๋อพี่ชายบอกกระแตจะเริ่มเข้าเดือนมีนานะครับ
มีนาเริ่มเข้า
ก็คือเดือนนี้นะฮะสำหรับกระแตที่ใครกำลังคอยอยู่นะ เดือนนี้น่าจะเริ่มเข้าแล้วพี่ชายบอกเดือนมีนา
หน้าเนี้ยถ้าเกิดหาพันธุ์ให้หนุ่มเลี้ยงอ่ะหนุ่มป้อนหน่อย ตีหลบรีแลกป้อนด้วย
เทาท้องขาวที่เป็นเทาหลังเข้มๆเลยพี่ชายพอจะมีตัวอย่างให้ดูไหมครับ
เทาหลังดำ
มันเหมือนหายากใช่ไหมพี่ เทาหลังดำเนี่ย
ก่อนเนี้ย7,500เอาไป
นี่เจ็ด
ตัวนี้ก็เกือบจะดำนะ แต่ก็ยังไม่เข้มมากเนาะ
ยังไม่ดำเท่าที่ควร
ยังไม่ดำใช่ ยังไม่ดำมาก ผมเคยเห็นที่พี่ชายเอามาแบบโอ้โหดำปี้เลยอะเข้มตัดขาวเลย
ยังไม่ส่งเลยเปิดตัว18,000 17,000ลองไปถาม
อันนี้ก็เป็นเทาท้องขาวอ๋อนี่ไซส์ทำเชื่องนี่
นี่ก็ ใช่ครับติดมือครับ
ไซส์ทำติดมือให้แล้วของร้านพี่ชายนะครับ ตัวนี้ขายหน้าร้านอยู่ที่
650 บาทครับ
650 บาททำเชื่องให้แล้ว เอาไปเล่นได้เลยนะครับ ติดมือแล้วนะครับ เนี่ยใครที่ไม่สะดวกในการป้อนนะ ผมแนะนำซื้ออย่างเงี้ยพี่ชายอ่ะ คือดูแลแล้วก็เปอร์เซ็นต์การรอดค่อนข้างสูงแล้วอ่ะ เปอร์เซ็นต์ตายแทบจะไม่ค่อยมีนะ หมายถึงว่าเรื่องการไม่ได้ป้อนอาหารแล้วตายอ่ะเนาะ
ใช่ครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลา
สำหรับคนไม่มีเวลาเพราะเขากินเองได้
มันจะง่ายมาก
ใช้ได้เลย